สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ เมื่อเมื่อกี้นี้ผมเข้าไปในครัว ผมไปเจอตะไคร้ของแม่แม่บ้านนะครับ ทำทำกับข้าวเหลือนะ แล้วก็ ผมน่ะไปแช่ไว้ เพื่อที่จะ ให้ตะไคร้เขายืดอายุขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาออกรากขึ้นอย่างนี้เลยนะ มาวันนี้ก็ จะมาขยายพันธุ์ให้เพื่อนดูเลยนะครับ ตะไคร้ ที่เหลือจากตลาดนะครับ โดยส่วนมากตะไคร้พวกนี้จะปลูกพันธุ์ขาวเกษตรนะจะอวบนะ พันธุ์เกษตรนะครับจะอวบ ป่ะไปดู ต้นที่ผมขยายพันธุ์ไว้แล้วนะครับ ว่าจะกอใหญ่ขนาดไหน อันนี้ก็เป็นตะไคร้ที่ผมขยายพันธุ์นะครับ จากกอเดียวนะครับ ที่เหลือจากตลาดซื้อมากอเดียว ซื้อมามัดหนึ่งใช่ไหม เขาจะขายข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ แล้วเราก็มาขยายพันธุ์นะครับดู อวบใหญ่มาก เขาจะมีความอวบความใหญ่มากนะครับพันธุ์นี้ นี่ มาดูส่วนฝั่งนี้ นี่ก็เป็นตะไคร้ตอกอเดียวนะครับ นำมาขยายพันธุ์เพิ่ม เนี่ย อวบมาก อันนี้กอใหญ่เลย ไปไปดูวิธีการขยายพันธุ์กัน นะครับเพื่อนๆสามารถทำได้ วิธีนี้นะครับ ผมจะขยายพันธุ์ลงกระถาง เหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่อยู่เป็นคอนโด บ้านจัดสรรนะครับที่พื้นที่ปลูกน้อยนะครับ ไม่มีพื้นที่ในการปลูกมาก เนี่ยผมจะให้ดู ผมทำไว้แล้ว เพื่อนๆดูตะไคร้กอนี้นะครับ ปลูกมาจาก ต้นเดียว นะครับ ลงกระถางต้นเดียว แล้วเขาก็เริ่มแตกแตกแตกเรื่อยๆนะครับดูสวยมากเลย และวิธีการในการที่ผมทำให้ ตะไคร้เขาอวบ คอใหญ่อย่างนี้นะ ผมทำวิธีการอย่างนี้นะครับ ผมตัดใบ ตัดใบตัดใบตัดทิ้งหมดเลย แล้วเขาคอเขาจะอวบนะครับ คอจะอวบจะขาวอวบนะครับ มาวันนี้มาดูที่วิธีการปลูกกันเลย วิธีการปลูกนะครับ เพื่อนๆหาเตรียมดิน ดินในกระถางเพื่อนๆสามารถใช้ดินที่ซื้อมาก็ได้นะครับ หรือว่า เพื่อนๆมีแกลบมีอะไรก็ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าแกลบอ่ะ มันจะ มันดีก็จริงแต่ว่ามัน มันไม่มี มันไม่มีดิน นะครับ เพื่อนๆนำ ตะไคร้ที่เราได้มาใช่ไหม ตัดไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัดตรงนี้เลย ระยะให้รากเขาหักนะครับ ไม่ต้องปลูกลึกนะครับ ตื้นๆ เนี่ย แล้วก็รดน้ำปกติ ตะไคร้ปลูกง่ายนะครับ นี่นะครับแค่นี้ แล้วก็นำไปวางไว้ ในที่ร่ม ผมก็จะวางไว้ใกล้ๆต้น กระถางข้างกันนี่แหละนะครับ เอ้ยผมลืมตัด ตัดใบนะครับ เพื่อนๆสามารถตัดใบได้ตลอดนะตะไคร้นะ ตัดได้แบบนี้เลยนะ แล้วเขายิ่งแตกนะครับ ยิ่งอวบ กอเขายิ่งอวบ อวบยิ่งใหญ่กว่าเดิม นะครับ ไปลองทำตามดูกันเด้อ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับใครที่ มีตะไคร้เหลืออยู่ แล้วก็ไม่ได้ทำอาหาร ทิ้งไว้ก็เปล่าประโยชน์เนาะ มาทำการเพาะปลูกแบบที่ฮีโร่แนะนำไปเมื่อข้างต้นนี้นะครับ แล้วเพื่อนก็จะมีตะไคร้ไว้กินตลอดไปนะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ด้วยก็ดีนะ เพราะว่า พวกเราสายปลูกอยู่แล้ว แชร์ให้สำหรับคนที่ยังไม่ปลูกนะครับ คิดว่าการปลูกต้นไม้เป็นเรื่องยาก แชร์ให้เขาไปดูกัน ว่าการปลูกต้นไม้ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยใช่ไหม โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ